ติ๊นาขอโทษอีกครั้ง รับขับรถโดยประมาทเอง จากเหตุการณ์ติ๊นาศุภนาฎถูกคู่กรณีแฉว่าขับรถประมาทชนผู้อื่น คู่กรณีได้รับบาดเจ็บสาหัส และในขณะนั้นหลบหนีไม่ได้รับผิดชอบ ต่อมาติ๊นาได้ออกมาโพสต์ชี้แจงว่าไม่ได้หลบหนีไปไหน และได้อยู่ช่วยเหลือคู่กรณีที่บาดเจ็บ ส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อย พร้อมยืนยันรับผิดเต็มที่ ล่าสุดติ๊นาเปิดเผยอัปเดตเรื่องราวว่าเกือบจะเรียบร้อยแล้ว เอาจริงๆ เหมือนติ๊นาได้น้องชายเพิ่มอีกหนึ่งคนเลย ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นบทเรียน ต้องขอโทษทุกคนด้วย ที่สำคัญต้องขอโทษทั้งครอบครัวน้องบิว และตัวน้องบิวด้วย คือเราประมาทจริงๆ ขอโทษทุกฝ่ายที่ทำให้น้องบิวเจ็บตัวและเสียเวลาด้วย ก็ทำให้การใช้ชีวิตมีสติมากขึ้น ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ อยากจะบอกทุกคนเลยว่าชนปุ๊บ เกิดเหตุปุ๊บ คือทำตามขั้นตอนทางกฎหมาย เป็นไปตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่บอก และหลังจากนั้นชนปุ๊บก็ได้ไปเยี่ยมคู่กรณีเลย ก็อาจจะเป็นไทม์ไลน์ที่สวนทางกัน แบบเราไปเยี่ยมแล้วไม่เจอทางครอบครัวเขา แล้วตอนนั้นประสานงานกับทางประกัน ตำรวจด้วย ว่าติดต่อทางครอบครัวไม่ได้ ซึ่งทางตำรวจก็ติดต่อไม่ได้ พอชนปุ๊บวันรุ่งขึ้นก็ได้ไปเยี่ยมน้องเลย ไม่ได้มีการไปเที่ยวต่อ ส่วนรูปที่มีการเอามาลงเป็นรูปงานก่อนหน้า